อยู่ต่างจังหวัดดีกว่า
ครับผม
ไป มาทำเกษตร
ครับครับ
เดี๋ยวหมดนานี้ก็ เดี๋ยวก็จะลงแตงโมอีก
ครับผมครับ
ลงแตงโมลงฟักทอง
ครับ
พืชหลังนา
ครับนี่ขายแต่กระโพดก็รวยเลยแหละครับปอคนว่าครับ ของพี่ไอนิดครับ กะทิของพี่สาวพอนะครับของเจ๊สายครับเพิ่นมา ขอเห็ดครับ ขอเศร้าครับ ปลูกกระโพดขาวปลูกแต่กระโพดนี่ก็รวยครับว่างระบบ ระบบน้ำอย่างดีเลยนี่ ระบบ ใส่สปริงเกอร์อย่างดีครับผมต่อทอครับนี่ครับมาเบิ่งพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดแบบอินทรีย์ครับกระโพดอินทรีย์ครับ นี่ครับทอครับทอ ทอซี ทอจากนิ้วนี่ นะครับ ทอสี่นิ้วครับ สี่ถึงสอง นี่ครับผมนี่แล้วก็หกหุนครับอันนี้ต่อมากครับเฮ็ด เฮ็ดให้เห็นเป็นตัวอย่างครับผมนี่ เฮ็ดอย่างดีเลยครับผมเดี๋ยวนี้ปลูกทุเรียนนี่คักได้ดีเนาะ นี่ระบบนะ กระปลูกทุเรียนนี่คักเลยนี่ครับ นี่แหละครับผมง่ายคักเลยครับเฮ็ดง่ายๆครับวิธีปลูกข้าวโพดครับนี่ วิธีปลูกข้าวโพดขาวข้าวโพดซุปเปอร์นี่เฮ็ดจังซี่ครับ กระปลูกประมาณศอกหนึงนี่แหละครับ กามาศอกหนึงปลูกเลิกบ่บ่เลิกบ่ได้เนาะข้าวโพดนี่ ปลูกข้อมือเดียวปลูกเลิกมันสิบ่เกิดเนาะ
ที่เอากล้วยถมแล้วเขาคนถมลงมาอีก
อ๋อกดโถมลงมาอีกครับ
ถมลงมาอีกว่าให้มันโคน
โอ้นั่นน่ะสิกดโถมลงอีก เขาเฮ็ดเด็กเขาทาดี ยางไปบ่ได้ครับมันโลมครับเปียก อันนี้เรียกปลูกยังนั่นน่ะปลูกยังครับปลูกยังนั่น ปลูกปลูกผักอีหยังลำดอกบ่
ของพี่ใหญ่
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งของพี่ไอ้ตะบุญนำ เดี๋ยว มาเบิ่งกันได้เบิ่งเพิ่นพอได้ปลูกจะไปเบิ่งของพี่ไอ้ก่อน ของพี่ไอ้หน่อยก่อนครับของของซวยหน่อยครับซวยซ้ำลงถาบ ใหญ่หน่อยครับ ใหญ่ซวย มึงนี่แหละครับผมเห็นอย่างดีเลยครับ สวนผู้ใหญ่เต็ง ก็สิขายให้ครับ ครับผมสิขายให้ ครับท่านกำนันสวัสดีครับผมท่านกำนันสวัสดีครับไปทางไหนครับ ท่านกำนันครับมาเป็นพิธีกรให้ผมหน่อยครับเป็นพิธีกร ในการด้านสวนสวนครับผมสวนครับ อันนี้ของ พี่ไอนิด เรามาปลูกเรามาเซา เซาของพี่สาวพอเฮียสาย พี่ไอหน่อยสวัสดีครับ พี่ไอเราเราปลูกทุกอย่างเลยครับผมนี่ครับ ปลูกแต่พักนี่ก็รวยแล้วครับผมบ่ต้องไปเหตุงานพี่ไอมันบอกครับใช่ไหมพี่ครับพี่ไอครับ
ครับ
พี่ไอครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับ
คือนี้ทำปลูกอะไรบ้างครับนี่ครับ
ปลูกทุกอย่างครับ
ปลูกทุกอย่าง
คะน้าดอกกะหล่ำปีชะ กาดขาวกระเทียมหอม
โอ้มีรายได้ ต่อต่อเดือนหรือเป็นปีครับหรือยังไงครับนี่
ก็ทำ เพิ่งทำปีนครั้งครั้งหนึ่ง
อ๋อปีหนึ่ง
ทำนา
ครั้งหนึ่งครับ
เสร็จนาถึงทำ
อ๋อเสร็จนาถึงทำครับทำเป็นช่วงไม่ได้รายได้ไม่ได้ไม่ได้เป็น เป็นปีเนาะเป็นช่วงช่วงเนาะครับ ครับผมเป็นแบบผักอินทรีย์ครับ ผักปลอดสารครับ
ปลอดสาร
ของท่านกำนันก็ปลูกเยอะไหมครับ
ไม่เยอะสองนาน
ปลูกสองนานครับปลูกที่นาป่ะครับ
ปลูกที่นาเพื่อที่กิน
อันนี้ก็ลงอะไรบ้างนี่พี่อ้ายครับ
เยอะแยะเลยขอเข้าไปดูเลย
มามามาดูด้วยกัน
ไป ไปกู้
พี่อ้ายครับนี่ปลูกอะไรครับตรงนี้ครับนี่ที่ปลูกไปแล้วครับนี่ครับ
กะหล่ำดอก
พี่อ้ายครับลงกระหลำดอกครับผมนี่กระหลำดอก โอ้ครับไม่ใช่น้อยๆนะครับอย่างเยอะนะครับนี่ทำ คนเดียวนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูครับทำคนเดียวครับ โอ้รายได้นี่ดีนะครับผมนี่เอาไปขายตลาดเขียวครับ ส่วนมากจะขายส่งตลาดใช่ไหมครับ
ตลาดครับ
ขายตลาดเขียวครับ ปลูกกระหลำดอกอย่างเดียวป่ะครับ
กะหล่ำดอกก็คะน้ากวางตุ้ง
คะน้ากวางตุ้งครับ
ถั่ว
ถั่วฝักยาวครับ
ถั่วฝักยาวแตง
ครับผม โอ้นี่ครับวิธีเตรียมดินไว้กี่วันครับนี่ครับก่อนที่จะปลูกครับ
ก็ไถดินไว้ก่อน ก็ครึ่งเดือนให้หญ้ามันตายก่อน
อ๋อ อ๋อเตรียมดินไถไว้
ดินถ้า
แล้วก็ตีไว้ใช่ไหมครับ
ตีไว้ให้ตากแดดไว้ก่อน
สิบประมาณสิบห้าวันครับผม
ได้พอประมาณนั้นนะ
นี่ครับเบี้ยผักจะอยู่ทางนู้นนะครับเบี้ยผักครับ เป็นเบี้ยผัก ผักกาดเขียวด้วยป่ะครับ
ผักกาดเขียว
เบี้ยผักกาดดูครับโอ้สวยครับผมสุดยอดเลยครับ ดูครับผมผักชีลาวครับ กระเทียมก็สวยมากเลยอันนี้เบี้ยอะไรครับนี่ครับ
ผักกาด
ผักกาดครับแล้วก็ คะน้าใช่ไหมครับเนี่ยนะ
และคะน้าดอก
โอ้คะน้าครับมีทุกอย่างเลยครับนู่นนู่นมีแตงกวาครับ โอ้ครับผมนี่แต่ก่อนนี้จะหญ้าจะจะเยอะนะครับเนาะ ถ้าฝั่งทางนู้นนี่เขาไม่ทำไม่ปลูกแล้วครับฝั่งนู้นครับ
ปลูกคนอื่นเขา
ครับผม ถ้าทำนี่จะสวยนะครับหน้าหน้าหน้าดูเลยครับ ดูครับมะม่วงออกดอกแล้วครับ เบี้ยผักเยอะแยะเลยครับไม่ต้องไปซื้อน้องพี่ใหญ่เนาะ
ไปซื้อ
คือไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อเขาครับเบี้ยผัก
เหลือขาย
เบี้ยผักก็เพาะเองครับผม
เพาะเองเหลือขายไปกินเอง
เหลือขายไปกินเองครับ
กระเทียมหอมมีหมด
ครับผม กระเทียมหอมมีหมดครับ หอมแบ่งครับหอมแดงก็มีครับนี่หอมแดงครับ อันนี้หอมแดงนะครับ ดูครับสวยมากเลยครับ
เหลือค่อยขาย
เดี๋ยวค่อยขายครับ
กินปลูกกินก่อนเพราะเรากินเองแล้วไม่ได้ฉีดยา
หน้าหน้านี้ได้ปลูกแตงโมไหมครับ
ยังยังเดี๋ยวจะลงอยู่
อ๋อจะลงจะลงจะไถอยู่ไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ไถก่อนเพราะ
ตัวนี้ดินเปียกอยู่นะครับเนาะ
ดินเปียกรถลงไม่ได้
ลดลงไม่ได้ครับลงไปก็ติดครับนี่ก็ เอาทั้งแตงโมด้วยครับปลูกในที่นาแล้วก็ ปลูกผักด้วยครับ ดูครับผม ปลูกง่ายๆครับแต่แปลงยาวนะครับนี่ปลูกทำยาวๆไปเลยครับ
ปลอดสารปลอดสารปลูกเหลือเหลือ
ทำแปลงยาว
เหลือกินให้ขาย
เหลือกินค่อยขายใช่ไหมครับ ใช้น้ำก็ใช้น้ำ อะไรครับ น้ำน้ำในห้วยครับ ใช้น้ำห้วย
น้ำได้ทั้งปี
น้ำใช้ได้ทั้งปีตลอดเลยครับ ดูครับผม แตงกวาก็ออกดอกแล้วครับพี่ไอครับ
แตงกวาไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ปลอดสาร มันเป็นอย่างนี้ปลูกกินเองครับ
ครับผม ใช้เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่า ใช้ขี้เป็ดขี้วัวใช่ไหมครับนี่ครับนี่
ใช่ใช่
ดูครับผมโอ้ครับ
เป็ดที่วัวใส่
ครับผมครับ ดูครับผม สุดยอดเลยครับพี่ไอ้เราขยันมากครับแต่ก่อนทำงานอยู่กรุงเทพครับ แต่ก่อนพี่ไอ้อยู่กรุงเทพกี่ปีครับ ครับ
สามสิบกว่า
นี่ครับผม แต่ก่อน พี่ไอ้น้อยก็อยู่กรุงเทพครับ
ขับรถอยู่กรุงเทพกลับมาอยู่บ้านนอก
พี่ไอ้เป็นคน เป็นคนสำโรงทาบครับมาได้ ครอบครัวอยู่ที่นี่ครับอยู่ แถวกับเชิงครับ ทำงานอยู่กรุงเทพมา สามสิบกว่าปีครับขับรถใช่ไหมครับ
ใช่
อยู่กรุงเทพสามสิบกว่าปีครับ
แล้วมาอยู่ต่างจังหวัดมาอยู่บ้านก็ต้องทำเพราะว่า
แล้วก็ ครับ แล้วกลับมาอยู่บ้านครับอยู่กับครอบครัวครับ
อยู่กรุงเทพก็ไม่พอกิน
อยู่กรุงเทพค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเยอะใช่ไหมครับ
อันนี้เรายังมีที่สวนปลูกผักกินเอง
ครับผม
แล้วก็ไม่ค่อยค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ค่อยมี
ครับผมครับ
ผัก
ครับผมครับ
เราก็ปลูกกินเองไป
ปลูกกินเองครับใช่ครับ
เราไม่ได้ซื้อเขา เหลือเราก็ขาย
นี่ครับผมสุดยอดตัวอย่างนะครับนี่ครับอยู่กรุงเทพสามสิบกว่าปีครับรถอยู่กรุงเทพทำงานค่าใช้จ่ายสูงก็เลยกลับมาอยู่บ้านครับ กลับมาอยู่สวนครับกลับมาทำเกษตร
ทำเกษตร
ปลูกผักครับผม
ปลูกผักปลูก
ดูครับผมเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยครับ
อยู่กรุงเทพ เราก็ซื้อ
ครับ
กินเขาอย่างเดียวเรา
ครับ เช่าด้วยใช่ไหมครับค่าใช้จ่าย
เราก็ ค่าใช้จ่ายเยอะสองสามร้อยนี่ได้วันละร้อยสองร้อยเราก็ยังอยู่ได้
อยู่นี่อยู่นี้ได้อยู่ได้สบายเลยครับ
ครับได้วันละเพราะเราไม่ได้ซื้อเราได้มาเราไม่ได้ซื้อเรา
ครับผม ครับ เช่าแล้วเราก็ไม่ได้เช่าครับ
ก็
เป็นที่ของเราเองครับ
ไม่ได้ซื้อของกินเราปลูกกินเองไง
ปลูกกินเองใช่ครับ
อันนั้นอยู่กรุงเทพต้องซื้อซื้อต้องอะไร
หลายอย่างครับผม
มันได้วันละ หกเจ็ดร้อยก็ ไม่ค่อยเหลือแล้วเพราะค่าใช้จ่ายนะค่าเช่าบ้านค่าอะไรมันเยอะไง
ครับ
ในค่ากิน อีกอ่ะ
พี่ไอ้น้อยบอกว่า ผู้ว่าเกษตรอำเภอนายอำเภอก็มาดูสวนใช่ไหมครับ
มาดู มาดูทุกปีครับ
มาดูทุกปีครับผม
มาดูงานทุกปี
มาดูงานทุกปีที่สวนนี้ครับ เพราะว่าพี่ไอ้เป็นคนที่ทำ แบบขยันมากเลยครับผมเกษตรอินทรีย์ครับ
เรากินเราปลอดภัยคนกินปลอดภัย
ครับ ครับ
เรากินเองก็ปลอดภัย
ครับผมครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม
ไม่ใช่เราทำแค่ขายอย่างเดียวแล้วนะคนกินเขาต้องปลอดภัยด้วยมัน
ครับ ครับ
เขา คนซื้อเราไปกินเขาก็ต้องอยากกินของดีอย่ากินของไม่มี
ครับผม
สารพิษ
อยากกินแบบ พื้นบ้านเราใช่ไหมครับ
ใช่
ของบ้านเราครับ
ถ้าเกิดว่า ของตลาดสวยๆมันก็จริงอยู่
ของตลาดนี้
เขาใช้ยาหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรนะครับเนาะ ครับ
ของเรา
สวยๆครับ
ดูก็ดีดูดิไม่ฉีดยาเนี่ยหนอนมันเจาะใบให้มันอ่ะ
ครับ ครับผมสังเกตได้เลยครับ ใบเป็นรูเลยครับนี่ครับ
ดู ใบเป็นดูหนอนมันเจาะได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นไม่เคยฉีดยา
ครับ ครับผม อันนี้ถั่วโอ้ไอแตงกวาพันธุ์อะไรครับ
ถ้าเรียกพันธุ์อะไรไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
ลืมชื่อแล้ว
แล้วที่ว่างไว้จะปลูกอะไรครับ ที่ว่างเหลือไว้ครับ
จะนั้นจะลงพวกพริก
ครับลงพริก
พริกแล้วก็ มะเขือ
นอกจากจะ ปลูกพืชอย่างเดียวก็มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ใช่ไหมครับ
มีเป็ดไก่มีหมดครับ
เป็ดบาบารี่ด้วยครับ ขอชมหน่อยนะครับ
เป็ดคอกก็มีเป็ด กาบก็มีเลี้ยงหมด
ครับ เอาไปส่งที่ไหนครับ ส่งที่ตลาดช่องจอมใช่ไหมครับ
ไม่ได้ส่งครับไม่ได้ส่งเราคือขายในบ้านก็
ขายในบ้านก็กิโลเท่าไหร่ครับ
อันไหนครับ
เป็ดครับ
เป็ดขายในบ้านแล้วแต่ครับมัน โลละหกเจ็ดสิบบาทนะครับ
ครับผมโมนั่นเดินเต็มเลยครับนั่น นอกจากนี้ก็มีปลูกอะไรครับ ปลูกข้าวโพด ปลูกอะไรด้วยครับเนี่ย
ปลูกแซมไปปลูกไปกินเอง
ครับผมขออนุญาตเดินออกกำลังกายครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ผมนี่ไม่ต้องไป หาวิ่ง วิ่ง ไปหาทำงานนะครับนี่ กลับมาอยู่บ้าน อยู่อยู่บ้านถ้าขยัน ขยันไม่มีวันอดตายใช่ไหมครับ
ไม่อดตายครับไม่อดตาย
สวัสดี ขยันไม่มีวันอดตายครับ พี่ไอ้บอกครับ พี่ไอ้น้อยครับ ดูครับผม ที่ก็สวยด้วยครับ ที่ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ปลูกครับ ดูครับผมนี่ อันนี้กระหลำดอกครับ กระหลำดอกมาดูเป็ดครับ ดูเป็ดของพี่ไอ้ เป็ดบาบารี่ครับ ดูครับผมนี่จะเตรียมปลูกกระหลำดอกไว้อีกนะครับนี่ ข้าวโพดก็สวยครับ ดูครับผมโอ้สวยมากเลยครับ ผมพื้นที่ ใช้สอย ดูครับ ที่โนนโนนนะครับปลูกทุเรียนสักสองต้นนี่เนาะพี่ไอ้เนาะพี่ไอ้ครับ ปลูกทุเรียนไว้กินสักสองต้นครับ ไม่ต้องซื้อครับ ปลูกทุเรียนครับอินทรีย์ทุเรียนอินทรีย์ครับ อันนี้เป็นคอกเป็ดครับนี่เป็ดบาร์เบอรี่ครับ เป็ดก็สวยๆงามๆครับนี่ ขายไว้ขายในบ้านก็พอครับ ไม่ได้ไปขายตลาดครับ มีฟางมีอะไรครับ เป็ดบาร์เบอรี่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ พอเพียงจริงๆครับ พอเพียง ที่เหลือ ก็ก็ขายครับ ขายแล้วก็เหลือก็กินครับ กินขายด้วยครับ สุดยอดครับ วันนี้ปลูกน่าจะปลูกช่วงเช้า กระหลำดอกปลูกกี่วันนะครับพี่ไอ้ครับ ปลูกได้สองวันครับ โอ้หน้าหน้านี้ไม่เหี่ยวเลยนะครับเนาะ ดูครับผมโอ้ มันติดรากแล้วครับจับรากจับแล้วครับ ดูครับผมโอ้ขยันจริงๆเลยครับ ปลูกหมดนี่นี่โอ้ย ไม่ใช่น้อยๆเลยครับกระหลำดอกครับ ครับต้องขอบคุณพี่ไอ้น้อยครับผมครับผม ขอบคุณมากครับที่ให้ให้ดูครับผมให้ให้ดูเป็นตัวอย่างครับ เป็นตัวอย่างให้ให้ให้กับใครครับคนที่อยู่กรุงเทพก็ได้มามาทำตามนะครับนะ คนที่อยู่กรุงเทพ คนที่อยู่กรุงเทพได้เบื่อเบื่อทำงานก็กลับมาอยู่บ้านนะครับ ครับผมกลับมาอยู่บ้านเราครับนี่ พี่ไอ้น้อยเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างได้เลยครับนี่เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับนี่ พี่น้อยก็อยู่กรุงเทพมาสามสิบปีก็ ถามว่า สามสิบปีได้อะไรบ้างสามสิบปีก็ได้แต่ค่าใช้จ่ายใช้แต่วันๆใช่ไหมครับ ครับแต่พอพี่ไอ้น้อยได้กลับมาอยู่ ที่บ้านเกิดนะครับครับมาอยู่ที่ต่างจังหวัด มาทำสวนปลูกผักพี่ไอ้น้อยก็มีทุกอย่างมีรถ รถยนต์มีรถไถครับ มีครับมีเงินเก็บเหลือมีเงินเก็บด้วยครับพี่ไอ้เนาะ มีเงินเก็บด้วยครับแล้วก็ มีเงินซื้อเก็บไว้ซื้อที่ซื้อทางด้วยครับซื้อนาครับ นี่ครับนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับผมพี่ไอ้สุดยอดมากครับ นี่ครับผมสุดยอดครับมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ครับ เหลือเก็บเหลือใช้ครับผม